สวัสดีครับ มาตามสูตรวินลาวพัฒนาครับ สูตรจับวินครับ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดแล้วครับ สูตรจับวิน เลขอาจจะเยอะไปหน่อย ให้ท่านไปตัดเอานะครับ หรือว่าท่านไม่อยากตัดก็เอาหมดเลย กันพลาด เข้ามาแล้วเก้างวดครับ เก้างวดติด ใช้จริงมาแล้วเก้างวดติดครับ มาดูกันครับ งวดที่แล้วก็ 01289 ผลออก 23382 เข้าล่างครับ มาสังเกตดู เข้าล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข้าล่างมาหกงวด เข้าบน หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าบนจะน้อยกว่าเข้าล่างครับ เข้าบนสี่ เข้าล่างหก มาดูงวดนี้ครับ ว่าจะได้เลขอะไรครับ นี่ครับ 012679 ครับ เลขจับวินครับ บนล่างครับ จับวิน ใช้มาแล้วเก้างวดครับ นำไปใช้ครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ